สวยงาม100 บาทครับ ผัดเผ็ดนกกระทา วันนี้อยู่ที่ร้านท่าขี้เหล็ก หรือว่าครัวสาริกาครับ นี่นกอะไรครับ นกกระทา
นกกระทา
หนึ่งจานก็สองตัว
สองตัว
สับใหม่ๆเลยครับ ปลาช่อนหั่นใหม่หมด ใส่ใบกะเพรา
อ่ะหนูวางเลย
สดพริกขี้หนูไหม
พี่หนู
สองทัพพี อันนี้สองถ้วยนะครับ งาม100 บาท 100 บาทครับ กบทอดครับผม100 บาท
ไก่ทอดจ้า
100 บาท
โอ้โห
กบทอด
เยอะ
นี่ผัดนก <laughs> ล้วนไม่แห้งคั่วนะ จานช้อนข้าวบริการตัวเองครับ
มาเอาจาน
นี่ก็100 บาท ผัดเผ็ดนกกระทา นี่ครับข้าวแล้วก็มาตักกันเองครับผม
ไอ้ของเธอ
เอา
พอแล้วบอก
ครับง่าของเรา อันนี้คือผัดนก นกกระทาครับ
อืม
เป็นไง เป็นไงเป็นไง
อร่อย
เผ็ดปะ กำลังดีอะ
ดี
ต้มปลาช่อนครับผมเน้นๆมีไส้มีไข่มีพุง
<laughs> ละลาย
พริกแกวด้วยพริกขี้หนูอ่ะ
หืม
เดีย
แบบ เปรี้ยวมาก
เดีย โจ๊ะ โจ๊ะอะไร โจ๊ะอะไร
อืมอันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไร ชิมน้ำก่อน ชื่นใจอ่ะ ใส่ใบกะเพราด้วย ท่อนฮุก อื้อหือ
กินอันนี้แหละลูกเออ
อันนี้ดิอร่อย
อร่อย
อร่อยอ่ะ
เนี่ย
ยอดครับ ไปครับกินข้าวก่อน
อืม อีกคำอีกคำ
เอาไหม
อืม
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับมาอุดหนุนได้ครับ บ้านสาริกา